บัวไม่ช้ำน้ำไม่ขุ่นกินถั่วมันกว่าเยอะ จะห้าประเด็นแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเสมอเรอัลโซเซียดาดแบบไร้สกอร์0-0โอ้มันเตะกันอยู่บ่มันมองหน้ากันซื่อๆตัวนี้ครับพ่อแม่พี่น้อง แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับได้ตั๋วเข้าไปลุยในศึกรอบ 16 ทีมสุดท้ายในศึกยูฟ่ายูโรปาลีกได้สำเร็จแล้วนะครับหลังจากที่เกมเล็กที่ 2 เปิดรังโอลด์แทรฟฟอร์ดเสมอกับเรอัลโซเซียดาด 0-0 นะครับโนสกอร์ในรอบ 32 ทีมสุดท้ายเมื่อวันพฤหัสบดีที่ 25 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมารวมผล 2 นัดปีศาจแดงชนะไปสบายๆ4-0 โอ้ยขาดมาไม่ขี่ใส่ลวดการที่ลูกทีมของโอเลกุนนาร์โซชาบุกไปยำใหญ่ใส่เรอัลโซเซียดาดในเกมแรก 4-0 นะครับขาดเป็นตอนๆทำให้พวกเขาลงสนามแบบไร้ความกดดันในแมตช์นี้แม้ช่วงครึ่งแรกจะเกือบเสียประตูจากลูกจุดโทษตามมิเกลโอยาซาบาลดันยิงออกนอกกรอบเป็นหน้าตาเฉยนะฮะ ตลอดทั้งเกมนะครับแค่ดูค่อนข้างน่าเบื่อเลยทีเดียวเอาถั่วมากินโต๊ดใส่กันพ่อแม่พี่น้องแต่เขาเข้าใจนะครับว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดทำผลงานในเกมแรกนะครับที่ชนะขาดไป4-0 ทำให้พวกเขาลอยลำไปแล้วครึ่งลำนะฮะก็เลยเก็บแรงไว้เพื่อเอาไว้ฟัดกับเชลซีในเกมลีกสุดสัปดาห์นี้ก็น่าจะเป็นเรื่องที่สำคัญมากกว่าฉะนั้นเกมนี้เสมอก็ไม่มีอะไรให้เสียหายและให้เสียใจนะจ๊ะ เริ่มต้นกันที่ประเด็นที่ 1 เอริกเบยี่แข็งแกร่งรวดเร็ว หนึ่งในนักเตะที่ต้องชื่นชมผลงานมากๆในเกมนี้ก็คือเอริกเบยี่ปรับการกำลังรายนี้เล่นได้อย่างยอดเยี่ยมในการคุมเกมรับให้กับปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดและนี่คือจุดที่ทำให้ปีศาจแดงฟอร์มแข็งแกร่งเมื่อมีเขาอยู่ในสนาม สำหรับเกมนี้นะครับโอเลกุนนาร์โซชาเลือกพักฮาร์รี่ แม็กไกวร์และให้โอกาสเอริกเบยี่ได้จับคู่กับวิกตอร์ลินเดเลิฟซึ่งทั้งสองคนก็ทำหน้าที่ได้อย่างเหนียวแน่นจากการเกมรุกเรอัลโซซิดัดจนไม่สามารถสร้างความหวาดเสียวได้เลยนะครับ เซนเตอร์ทีมชาติสวีเดนยังมีช็อตเด็ดในการเข้ามาตัดบอลจังหวะสำคัญในช่วงครึ่งแรกซึ่งช่วยให้ทีมรอดพ้นส่วนในรายของไบยี่ก็ต้องบอกว่าโดดเด่นทั้งเกมรุกและเกมรับโดยเฉพาะเรื่องความเร็วซึ่งดาวเตะชาวไอวอรี่โคสต์วิ่งบี้กับอเล็กซานเดอร์อีชัชแนวรุกของทีมเดือนได้อย่างยอดเยี่ยมกระเทียมดองนอกจากนี้ก็ยังมีหลายจังหวะที่เขาแสดงเห็นถึงพละกำลังในการวิ่งที่รวดเร็วดังสายฟ้าโอ้ยดากโอนตวนอีหลีและยังมีจังหวะหยอดบอลทิ้งให้กับบรูโน่ เฟอร์นันด์สหลุดกับดักล้ำหน้าแต่น่าเสียดายที่จอมทัพชาวโปรตุเกสยิงไม่ค่อยดีทำให้บอลกระเด้งมาเข้ามือในทวารเรอัลโซซิดาดอย่างไรก็ตามฟอร์มการเล่นของเอริกเบยี่คงทำให้โซชาแฮปปี้สุดๆโดยเฉพาะเรื่องของความเร็วซึ่งความแตกต่างในเกมนี้สำหรับแมตช์นี้ฉะนั้นนะครับไม่ว่าเขาจะลงเล่นร่วมกับฮาร์รี่ แม็กไกวร์หรือวิกตอร์ลินเลิฟก็ไม่มีปัญหาแน่นอนนะครับโอ้จับกูกับไผก็ได้มาโลด ประเด็นที่ 2 โอกาสย่อมเป็นของทุกคนแม้จะเป็นแค่ดาวรุ่งก็ตาม เห็นได้อย่างชัดเจนนะครับว่านัดนี้โซชาพร้อมที่จะให้โอกาสนักเตะทุกคนหากมีศักยภาพและมีความสามารถที่จะเล่นให้กับปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดไม่ว่านักเตะนั้นจะอายุเท่าไหร่ก็ตาม อย่างในเกมนี้ฮามัดดิโลและโซลาซอริโทเร่มีโอกาสได้ลงเล่นไปสั่งสมประสบการณ์ในเกมระดับสูงอีกครั้ง ดิโลได้ลงสนามในนาทีที่ 59 ขณะที่ชาลิทิเล่นะครับได้ลงสนามในนาทีที่ 76 ซึ่งหลายหลังสร้างประวัติศาสตร์ซะด้วยเมื่อกลายเป็นนักเตะอายุน้อยที่สุดในประวัติศาสตร์สโมสร 17 ปีกับ 23 วัน ขณะที่ตัวแอดมินเองอายุ 17 ปีนั้นหาเลาะเล่นเกมอยู่นะฮะปาชลิเทเล่ก็ได้ลงเล่นเกมฟุตบอลยุโรปไปแล้วนะครับโอ้โหสุดติ่งกระดิ่งแมวสำหรับดิโยโรนะครับได้ลงเล่นในตำแหน่งปีกขวาโดยมีเบลนวิลเลียมยืนเป็นไว้ขวาซึ่งสิ่งนี้ถือเป็นการช่วยให้กับดาวเตะชาวไอริโคสได้เล่นยิ่งดีขึ้นเพราะทั้งสองคนเคยร่วมงานกันตอนที่ดิโยโรลงเล่นเปิดตัวกับเกมรุ่นชุดU23 ปีของสโมสรมาแล้ว ผลงานของดิโยโรและชอลิโทเร่ถือว่าสอบผ่านในสายตาของโอเล กุนนาร์ โซชาและสาวกเรสอาร์มี่เพราะด้วยวัยเพียงแค่ยังไม่ถึง 19 ปีทั้งสองคนสามารถเล่นด้วยความมั่นใจในการต่อกรกับทีมอย่างเรอัลโซซิดาดถือเป็นเรื่องที่ยอดเยี่ยมมากๆยิ่งไปกว่านั้นนาฮุอมเริ่มเดินตามรอยของเซอร์อเล็กซ์ เฟอร์กูสันปรมาจารย์ลูกหนังแทบทุกระเบียบนิ้วโดยเฉพาะการเล่นและให้โอกาสดาวรุ่งของทีมซึ่งแมตช์นี้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมีค่าเฉลี่ยนักเตะที่ลงสนามอยู่ที่ 23 ปีเท่านั้นเองซึ่งถือว่าเป็นทีมดาวรุ่งพุ่งแรงจริงๆนะฮะโอ้โหยอดเยี่ยมอีหลี ประเด็นที่ 3 ไม่จำเป็นต้องเสี่ยงใช้งานแรชฟอร์ดกับเฟอร์นันด์ส ตอนที่มีการเปิดเผยรายชื่อ 11 ตัวจริงนะครับก็เห็นได้ชัดเจนนะฮะว่าสาวกเรสอาร์มี่งงเป็นไก่ตาแตกว่าทำไมโซชาจับบรูโน่เฟอร์นันด์สลงสนามทั้งที่เป็นเกมที่เป็นโอกาสทองที่จะได้พักร่างกายของบรูโน่จอมทัพทีมชาติโปรตุเกสเป็นหัวใจของปีศาจแดงไปแล้วแต่นั่นก็ไม่ได้หมายความว่าพวกเขาจะต้องจับบรูโน่ลงสนามเป็นตัวจริงเพราะเกมนี้แทบไม่มีผลอะไรแล้วเนื่องจากทีมเก็บชัยชนะท่วมท้นตั้งแต่เลกแรก แน่นอนหากถามบรูโน่ตรงๆเจ้าตัวก็ไม่อยากพักหรอกนะครับเพราะนักเตะรายนี้มีความต้องการที่จะลงสนามในทุกๆนาทีให้กับปีศาจแดงแต่มันไม่จำเป็นจะต้องส่งนักเตะลงไปเสี่ยงเพื่อให้เกิดอาการบาดเจ็บเนื่องจากจะส่งผลเสียกับการลุ้นแชมป์พรีเมียร์ลีกได้ในอนาคต เช่นเดียวกับในรายของมาคัส แรชฟอร์ดที่ตอนแรกมีชื่อเป็นเพียงตัวสำรองแต่นั้นลูกอมไม่มีเหตุผลอะไรเลยที่ต้องส่งเขาลงสนามแต่เจ้าตัวก็ยังเลือกจับหัวหอกทีมชาติอังกฤษลงเล่นร่วมกับบรูโน่ในช่วงครึ่งหลังซึ่งถือว่าเป็นการเสี่ยงที่จะทำให้นักเตะบาดเจ็บโดยไม่จำเป็นจริงๆแม้อาจพอจะเข้าใจได้ว่าโซชาต้องการให้ทีมมีนักเตะสไตล์ผู้นำอยู่ในสนามหลังจากที่ถอดบรูโน่ออกไป และชื่อชั้นของแรดฟอร์ดสามารถแบกรับสิ่งเหล่านั้นได้สบายๆแน่นอนว่าแรดฟอร์ดลงมาช่วยสร้างความแตกต่างโชว์ฟอร์มได้อย่างยอดเยี่ยมและเกือบยิงประตูได้จากจังหวะฟรีคิก ผลงานที่มีคุณภาพของแรดฟอร์ดกับบรูโน่ไม่มีใครปฏิเสธแต่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดก็ไม่จำเป็นต้องใช้งานเขาในเกมที่สกอร์ขาดลอยไปแล้วตั้งแต่ยกแรกอย่าลืมนะครับว่าเกมลีกนัดต่อไปเลสเดวิลต้องไปเยือนเชลซีที่ฟอร์มกำลังโหดสะกดคำว่าแพ้ไม่เป็นนับตั้งแต่ที่โทมัสตูเคิลเข้ามากุมบังเหียนซะด้วย ประเด็นที่ 4 แฮนเดอร์สันทำหน้าที่ด้วยความมั่นใจ ดีนแฮนเดอร์สันยังคงทำงานได้ดีไม่มีข้อผิดพลาดในแมตช์นี้และนั่นคงเป็นสัญญาณเตือนไปยังดาบิด เดเคอาผู้รักษาประตูชาวสเปนิชว่าตำแหน่งมือหนึ่งของทัพปีศาจแดงอาจจะไม่ใช่ของตนอีกต่อไปแล้วหากยังฟอร์มเหวออยู่บ่อยๆช่วงที่ผ่านมามีข่าวลือออกมาเป็นละลอกว่าในทวารทีมชาติอังกฤษมีโอกาสที่จะยึดมือหนึ่งจากเดเคอาในขณะเดียวกันก็มีรายงานอ้างว่าตัวเขาอาจจะย้ายทีมหลังจบฤดูกาลนี้ยกเว้นจะได้รับการการันตีในโอกาสการเฝ้าเสาอย่างต่อเนื่อง สำหรับแบบนี้ดีนแฮนเดอร์สันทำหน้าที่มือหนึ่งได้อย่างยอดเยี่ยมแม้เจ้าตัวไม่ต้องออกแรงอะไรมากมายก็ตามแต่ในทวารชาวเมืองผู้ดีสามารถรับมือกับทุกๆอย่างด้วยความมั่นใจและที่สำคัญคอยทำหน้าที่ตะโกนสั่งและกระตุ้นเพื่อนร่วมทีมอยู่ตลอดเวลา และเจ้าเกมนี้หนุ่มดีนสามารถเก็บคลีนชีทได้อีกแมตช์และนั่นคงทำให้นายใหญ่ชาวนอร์เวย์จะต้องพยายามมองเหตุผลว่าทำไมเขาถึงยังไม่มีโอกาสทำหน้าที่เฝ้าเสาแทน DKR ในเกมพรีเมียร์ลีกอังกฤษสักที แต่ถ้าหากดูสถานการณ์ของดีนแฮนสันก็ยังคลุมเครือแบบนี้ต่อไปบอกเลยว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดสุ่มเสี่ยงที่จะเสียโกฝีมือดีออกไปในช่วงซัมเมอร์นี้แง่ๆฉะนั้นถ้าไม่อยากต้องเสียเงินมหาศาลเพื่อซื้อนักเตะกลับมาเหมือนกรณีปอว่าพวกเขาต้องทบทวนให้ดีๆนะจ๊ะ ประเด็นที่ 5 เส้นทางสู่ความสำเร็จยังเปิดกว้าง เรื่องความสำเร็จกับสโมสรใหญ่อย่างแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมีความสำคัญมากๆเพราะพวกเขาห่างหายจากการเห็นโทรฟี่แชมป์มานานหลายปีโดยครั้งสุดท้ายที่ทีมมีแชมป์ประดับตู้โชว์ก่อนที่โชเซ่ มูรินโญ่กุมมือเหงียนนับตั้งแต่ที่เซอร์อเล็กซ์ เฟอร์กูสันวางมือไปแสดงได้แค่แชมป์ยูโรปาลีกเอฟเอคัพลีกคัพในยุคของเฮโมและหลุยส์ฟานกัลเท่านั้นส่วนแชมป์ลีกตอนนี้ล้างรางมานานถึง8ปีกว่าๆแล้ว สำหรับซีซั่นการลุ้นแชมป์พรีเมียร์ลีกและอาจจะลำบากเพราะทีมตามหลังแมนซิตี้10คะแนนแถมฟอร์มการเล่นของเรือใบสีฟ้ายังไม่มีแผ่วให้เห็นฉะนั้นการลุ้นแชมป์จากฟุตบอลถ้วยน่าจะมีโอกาสมากกว่าตอนนี้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมีลุ้นทั้งยูโรปาลีกและเอฟเอคัพและแน่นอนการได้แชมป์รายการใดรายการหนึ่งหรือทั้งสองรายการและพร้อมจบติดอันดับท็อปโฟร์น่าจะสร้างความฮึกเหิมและต่อยอดให้พวกเขาไปประสบความสำเร็จฤดูกาลหน้าก็เป็นได้ แฟนๆมีความคิดเห็นกันอย่างไรนะครับเชิญร่วมสนุกในการคอมเมนต์กับ 5 ประเด็น ร้อนหลังเกมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเข้าสู่รอบ 16 ทีมสุดท้ายในศึกยูฟ่ายูโรปาลีกได้สำเร็จนะครับจวดพ่อแม่พี่น้องจวด